สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงอาร์เซนอลนะครับแล้วก็พูดถึงนักเตะบางคนนะครับที่ย้ายเข้ามาและช่วยยกระดับเกมรับของอาร์เซนอลเนี่ยขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของลีกนะครับก็แน่นอนเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากดีแคลน ไรซ์นักเตะค่าตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาร์เซนอลและถือว่าคุ้มค่ามากๆกับการจ่ายเงินของสโมสรครั้งนี้นะครับนอกจากดีแคลน ไรซ์แล้วนะครับก็จะมาพูดถึงคนอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยๆไปไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนอื่นเช่นเดิมนะครับฝากเพื่อนๆคนไหนที่แวะเวียนกันเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกด Subscribe กันหน่อยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิปแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วละครับโดยเฉพาะแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วย ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้เตะกันไปแล้ว 13 เกมนะครับซึ่งเกมต่อไปของอาร์เซนอลเนี่ยจะเจอกับวูฟนะครับเป็นเกมที่ 14 ดังนั้นนะครับข้อมูลที่ผมจะเอามาพูดในคลิปนี้เนี่ยขอพูดถึงแค่ 13 เกมที่ผ่านมาแล้วกันนะครับว่าสถิติต่างๆของอาร์เซนอลเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็วิธีการเล่นนะครับมีตรงไหนที่ดีขึ้นหรือว่าจุดไหนที่ต่ำลงนะครับขอเริ่มที่อันแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นการเปรียบเทียบภาพรวมระหว่างซีซั่นที่แล้วกับซีซั่นนี้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ค่าเฉลี่ยในการทำประตูนะครับของซีซั่นที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 2.3 ลูกนะครับต่อเกม ส่วนซีซั่นนี้นะครับผ่านไปแล้ว 13 เกมเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.1 นะครับนั่นหมายความว่าซีซั่นนี้เนี่ยอาร์เซนอลเฉลี่ยแล้วยิงประตูน้อยกว่านะครับการเสียประตูนะครับเฉลี่ยต่อเกมเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ย 1.1 ลูกนะครับแต่ซีซั่นนี้เนี่ย 0.8 ลูก ตรงนี้เรียกว่าชัดเจนมากๆนะครับการยิงประตูเนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงกันนะครับต่างกันแค่ 0.2 เท่านั้น แต่ว่าการเสียประตูเนี่ยเรียกว่าเกือบ 0.5 ตรงนี้ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเกมรับของอาร์เซนอลเนี่ยดูดีขึ้นมามากๆนะครับค่า XG นะครับหรือว่าโอกาสที่จะได้ประตูเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ย 1.9 ซีซั่นนี้เนี่ยลดลงเหลือ 1.8 นะครับแต่ก็ใกล้เคียงกันมากๆ ค่า XG ที่จะเสียประตูนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ย 1.1 นะครับซีซั่นนี้เนี่ย 0.8 ก็ลดลงเยอะมากเหมือนกันนะครับแน่นอนว่าเกมรับเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับการยิงประตูต่อแมตช์นะครับเฉลี่ยเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ย 15.6 ซีซั่นนี้เนี่ย 14.5 นะครับการยิงประตูก็ลดลงนะครับการยิงประตูตรงกรอบนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ย 5.4 ซีซั่นนี้ 5.2 ก็ลดลงนิดนึงนะครับตรงนี้ไม่ค่อยต่างกันมาก Shot Concern นะครับซีซั่นที่แล้วเนี่ย 9.0 ซีซั่นนี้เนี่ย 8.5 SOT Concern นะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ย 3.6 ซีซั่นนี้เนี่ย 2.5 นะครับถือว่าดีขึ้น Touch in the Box นะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ย 36.9 นะครับซีซั่นนี้เนี่ย 36.3 ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับการครองบอลนะครับตรงนี้ก็เห็นได้ชัดเจนอีกจุดหนึ่งนะครับว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ย 57.1% ซีซั่นนี้เนี่ย 61.1% นะครับการครองบอลของอาร์เซนอลเนี่ยเหนียวแน่นขึ้นนะครับครองบอลได้เยอะขึ้น แต่ว่าโดยรวมนะครับจากตารางนี้ก็น่าจะสรุปได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ยดู drop ลงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆนะครับก็แน่นอนนะครับนักเตะใหม่ที่เข้ามาและเป็นตัวรับของเรานะครับนั่นคือดีแคลน ไรซ์เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับหลังจากที่เข้ามาเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับภาพรวมเนี่ยเป็นนักเตะที่คงเส้นคงวามากๆ และเล่นได้ดีเกือบทุกเกมนะครับไม่มีเกมไหนเลยที่ drop ลงไปนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันทำให้เกมรับของอาร์เซนอลเนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้นจริงๆนะครับด้วยตาเปล่าเนี่ยโดยที่ไม่ต้องดูตัวเลขหรือ stat เนี่ยมันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นนักเตะที่ตัดบอลได้ดีมากๆคุมเกมได้ดีมากๆนะครับเวลาที่อาร์เซนอลจะโดนสวนเนี่ยก็มักจะเป็นดีแคลน ไรซ์ตลอดนะครับที่ลงมาแล้วก็ตัดเกมได้หรือว่าแย่งบอลได้นะครับโดยไม่ฟาวล์ด้วยซ้ำภาพนี้นะครับเป็น touch map นะครับที่แสดงเห็นว่าจังหวะที่ดีแคลน ไรซ์เนี่ยป้องกันนะครับการบุกของคู่แข่งเนี่ยโอ้โหเรียกว่าทั่วสนามนะครับป้องกันไปแล้วเนี่ย94 ครั้งนะครับตลอดที่เล่นมา 13 เกมเนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับดีแคลน ไรซ์เนี่ยคุ้มมากๆกับค่าตัวนะครับที่จ่ายไปนอกจากนั้นนะครับเมื่อเราไปดูตัวเลขสถิตินะครับไม่ใช่ดูแค่ภาพรวมหรือว่าการเล่นทั่วไปนะครับด้านสถิติก็ชี้ให้เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเกมรับของอาร์เซนอลเนี่ยมันดีขึ้นมากจริงๆนะครับซีซั่นนี้เนี่ยผ่านไปแล้ว 13 เกมอาร์เซนอลเสียประตูไปแค่ 10 ลูกเท่านั้นนะครับเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกนะครับตอนนี้ค่า XG เนี่ยรวมกันอยู่ที่ 10.6 ครั้งนะครับเรียกว่าน้อยมากๆจริงๆนะครับเมื่อเทียบกับทีมอื่นเนี่ยแทบจะ 10 กว่า up ทั้งนั้นเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ดีขึ้นแบบยกระดับจริงๆนะครับนั่นคือการเล่นลูก set piece นะครับซีซั่นนี้เนี่ยอาร์เซนอลเสียลูก set piece ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนั่นคือเสียให้กับเปาลินยาของฟูแล่มนะครับในช่วงต้นซีซั่นนอกจากนั้นเนี่ยเรียกว่าไม่มีใครสามารถเล่นงานอาร์เซนอลด้วยลูก set piece ได้อีกเลยนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยที่เป็นจุดอ่อนมากๆนะครับในการเล่นลูก set piece ลูกเตะมุมลูกทุ่มนะครับแต่ว่าในซีซั่นนี้นะครับเรียกว่าพัฒนาขึ้นและก็ยกระดับได้ดีมากๆไม่ใช่แค่เกมรับนะครับแต่เกมรุกเนี่ยอาร์เซนอลก็เป็นทีมที่ทำประตูได้จากลูกเตะมุมเนี่ยเยอะที่สุดในลีกด้วยเช่นกันไปดูภาพรวมแบบสรุปกันอีกทีนึงนะครับเมื่อเราเทียบกันในลีกทั้งหมดนะครับค่าเฉลี่ยต่อ 90 นาทีเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยยิงประตูได้ 2.08 ลูกนะครับเฉลี่ยต่อเกมซึ่งถือเป็นอันดับ 6 ของลีกในตอนนี้ค่าการเสียประตูต่อเกมนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยอาร์เซนอลอยู่ที่ 0.77 นะครับเป็นอันดับหนึ่งของลีกในตอนนี้นะครับเรียกว่าเสียประตูน้อยมากๆเกมนึงเนี่ยเสียประตูเนี่ยเฉลี่ยไม่ถึง 1 ลูกด้วยซ้ำนะครับแน่นอนว่าถ้าเราไม่เสียประตูเนี่ยยังไงก็ไม่แพ้นะครับมีแค่เสมอหรือว่าชนะเท่านั้นนะครับคอร์เนอร์นะครับอาร์เซนอลเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 8.77 ครั้งนะครับเป็นอันดับหนึ่งของลีกนะครับกลายเป็นว่าลูกเตะมุมของอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยแทบจะเป็นจุดเด่นไปแล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าเราอยู่ในยุคที่เสียประตูง่ายๆจากลูกเตะมุมแต่ตอนนี้เนี่ยเรามาได้ลุ้นจากลูกเตะมุมแล้วนะครับก็ดีไปอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับการเสียใบเหลืองต่อเกมนะครับอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ที่ 1.31 นะครับถือเป็นอันดับ 20 ก็เรียกว่าเกมรับของอาร์เซนอลเนี่ยอย่างดีแคลน ไรซ์นอกจากจะตัดเกมได้เก่งแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แทบจะไม่ฟาวล์ด้วยนะครับต่อให้ฟาวล์เนี่ยก็ไม่ได้หนักถึงใบเหลืองตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของอาร์เซนอลนะครับการยิงประตูนะครับเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยอยู่ที่ 14.54 ถือเป็นอันดับ 6 ของลีกนะครับก็จากข้อมูลตรงนี้นะครับแน่นอนว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดนั่นคืออาร์เซนอลเนี่ยมีเกมรับที่ดีขึ้นอย่างมากนะครับจากการมาของดีแคลน ไรซ์แต่ว่าใน part ของเกมรุกเนี่ยเราก็ drop ลงเหมือนกันนะครับแน่นอนว่าคนที่ขาดหายไปของอาร์เซนอลเมื่อซีซั่นที่แล้วคือกรานิต ชาก้า และคนที่เข้ามาอาร์เซนอลในซีซั่นนี้นั่นคือคาย ฮาแวร์ตภาพรวมตรงนี้ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าฮาแวร์ตเนี่ยยังไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับทีมได้นะครับจนทำให้เกมรุกอาร์เซนอลเนี่ยลื่นไหลนะครับแต่ว่านอกจากฮาแวร์ตแล้วนะครับที่เข้ามาเนี่ยจริงๆตัวเดิมๆตัวหลักของเรานะครับที่เคยฟอร์มดีเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยซีซั่นนี้ก็ดู drop ลงไปด้วยนะครับอย่างเช่นมาตินโอเดกาดนะครับนี่คือภาพในการ touch นะครับทั่วสนามของมาตินโอเดกาดนะครับหรือว่าพื้นที่ที่สัมผัสบอลนะครับก็เราเห็นได้ชัดเจนนะครับบริเวณหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยโอเดกาดนะครับสัมผัสบอลเนี่ยน้อยลงกว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยถึงลบ 2.5 นะครับแล้วก็มาบวกเป็นริมเส้นด้านขวานะครับ 2.2 นั่นหมายความว่าโอเดกาดเนี่ยอยู่ในพื้นที่ด้านขวาเนี่ยเยอะกว่าอยู่ตรงกลางนะครับมันก็เลยส่งผลให้โอเดกาดเนี่ยไม่สามารถทำเกมได้เนื่องจากว่าอยู่ไกลจากประตูมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการปรับจูนในแนวรุกนะครับพวกโอเดกาดคาย ฮาแวร์ตบุกโยซาก้าเนี่ยให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากนะครับแต่อย่างน้อยตอนนี้เกมรับของอาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของลีกไปแล้วนะครับถ้าเกมรุกเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นด้วยโอ้โหเรียกว่าเราเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่จะคว้าแชมป์ได้ในซีซั่นนี้นอกจากนั้นนะครับผมก็จะมาเจาะลึกในส่วนของ stat เพิ่มเติมนะครับจากภาพรวมของตะกี้จะได้เห็นภาพเยอะขึ้นนะครับค่า XG นะครับที่เป็น Open Play เนี่ยอาร์เซนอลนะครับสามารถสร้างสรรค์ได้แค่ 13.75 เท่านั้นนะครับถือเป็นอันดับ 12 ของลีกแล้วก็ได้ประตูจากลูก Open Play เนี่ยแค่ 12 ลูกเท่านั้น แต่ว่าค่า XG จากลูก Set Play นะครับอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับ 4 ก็เรียกว่าแทบจะเป็นจุดเด่นของอาร์เซนอลไปแล้วในตอนนี้นะครับเราเนี่ยมีค่า XG อยู่ที่ 4.66 นะครับแต่เราได้ประตูสูงถึง 8 ลูกโอ้โหกลายมาเป็นจุดเด่นแบบไม่รู้ตัวจริงๆนะครับสำหรับลูก set piece ของอาร์เซนอลส่วนในเรื่องของ XG Concern นะครับหรือว่าการเปิดโอกาสให้คู่แข่งยิงประตูเนี่ย Open Play นะครับอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับ1นะครับ 8.20 เท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากๆในการเปิดให้คู่แข่งยิงประตูได้นะครับส่วนลูก set play นะครับอันนี้ยิ่งชัดเจนมากๆค่า XG ที่จะเสียประตูนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมีค่าอยู่ที่ 1.56 เท่านั้นนะครับแล้วก็เสียไปแค่ลูกเดียวเรียกว่าถ้าเทียบกับอันดับ 2 อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขามีค่าอยู่ที่ 2.57 นะครับและเสียไปแล้ว 2 ประตู ก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับในการป้องกันลูก set piece มันดีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นอันดับ2เนี่ยเกือบเท่าตัวเลยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นที่อาร์เซนอลสร้างขึ้นมาใหม่นะครับก็ขอให้รักษาไว้ละกันนะครับในเรื่องของส่วนที่ดี ส่วนในแบบของ Open Play นะครับก็ต้องพัฒนาขึ้นนะครับก็ให้มันไปคู่กันนะครับถ้าเราเด่นทั้งรุกและรับเนี่ยมันมีโอกาสสูงที่จะเป็นแชมป์ได้ในซีซั่นนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพรวมอาร์เซนอลก็น่าจะได้เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าจุดเด่นของอาร์เซนอลที่เพิ่มขึ้นนะครับนั่นคือเล่นลูกตั้งเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับนะครับแล้วก็เกมรับของอาร์เซนอลนะครับที่เป็น Open Play เนี่ยก็ดูดีขึ้นจากซีซั่นที่แล้วอย่างมากนะครับด้วยการมาของดีแคลน ไรซ์เนี่ยแทบจะรับจบทุกอย่างจริงๆนะครับส่วนเกมรุกนะครับก็ drop ไปจากซีซั่นที่แล้วนิดหน่อยนะครับแล้วก็การครองบอลเนี่ยก็ดูดีขึ้นนะครับสำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบนะครับการที่เรามีเกมรับที่ดีขึ้นเนี่ยต่อให้เกมรุกของเราเนี่ยมันดู drop ลงไปบ้างนะครับมันก็ยังโอเคนะครับเพราะว่าเกมรับเนี่ยผมรู้สึกว่า มันเป็นจุดสำคัญมากๆ เกมรุกเนี่ยมันก็เกิดจากหลายปัจจัยด้วยนะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยดู drop ลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งเนี่ยลงไปตั้งรับมากขึ้นนะครับกลัวอาร์เซนอลมากขึ้นมันก็เลยเจาะยากขึ้นนะครับแต่อย่างน้อยเกมรับของเราเนี่ยมันดีขึ้นจากซีซั่นที่แล้วนะครับตรงนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ไปดูภาพรวมในการลุ้นแชมป์กันบ้างนะครับหลังจากที่วิเคราะห์อาร์เซนอลกันมาแล้วเนี่ยโดยสรุปเนี่ยส่วนตัวมองว่าดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วภาพรวมในการลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้นะครับหลังจากผ่านไป 13 เกมเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับกราฟตรงนี้นะครับมันแสดงให้เห็นว่าอันดับ 1 และอันดับ4นะครับมีคะแนนห่างกันเท่าไหร่นะครับซีซั่นนี้นะครับคะแนนที่ห่างกันระหว่างอันดับ 1 ซึ่งเป็นอาร์เซนอลตอนนี้กับอันดับ4นะครับที่เป็นแอสตันวิลล่าเนี่ยห่างกันแค่ 2 คะแนนเท่านั้นนะครับถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับห่างกันถึง 7 คะแนนนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลเป็นอันดับ1นะครับหลังจากผ่านไป 13 เกมเนี่ยอาร์เซนอลมี 34 คะแนนนะครับนะตอนนั้นมากกว่าซีซั่นนี้เนี่ยอยู่ 4 คะแนน แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ได้แย่ลงขนาดนั้นนะครับมันก็ยังโอเคอยู่ด้วยสถานการณ์การลุ้นแชมป์ตรงนี้นะครับอันดับ 1 กับ 4 เนี่ยห่างกันแค่ 2 แต้มเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงมากๆนะครับที่จะพลิกไปพลิกมาได้ แล้วก็เชื่อว่าในซีซั่นนี้เนี่ยไม่น่าจะขาดนะครับในการแย่งแชมป์เนี่ยคิดว่าน่าจะมี 2-3 ทีมนะครับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะเกาะกลุ่มกันไปจนถึงปลายซีซั่นนะครับเนื่องด้วยขุมกำลังของทั้ง 3 ทีมด้วยนะครับถ้าเทียบกับทีมอื่นเนี่ยต้องบอกว่าอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนซิตี้เนี่ยน่าจะมีภาษีดีสุดนะครับแล้วก็ฟอร์มก็กลับมาเข้าที่เข้าทางกันทุกทีมแล้วด้วย ไปดูตัวเต็งกันบ้างนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยผ่านไป 13 เกมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังเป็นเต็งหนึ่งของรายการนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยลดลงมานะครับจาก 80 กว่าเนี่ยตอนนี้ลดเหลือ 79.3 นะครับโอ้โหก็ยังสูงโคตรๆอยู่ดีนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก่อนออกสตาร์ทซีซั่นนะครับเป็นเต็ง2นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยร่วงมาเป็นเต็ง3แล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นเต็ง2แทนนะครับโดยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้แชมป์เนี่ยอยู่ที่ 10.2 นะครับและอาร์เซนอลเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 3.9 นะครับเป็นเต็ง3ซึ่งส่วนตัวก็มองว่าไม่น่าจะเกิน 3 ทีมนี้นะครับที่จะลุ้นแชมป์กันจนถึงบั้นปลายของซีซั่นไปได้นะครับก็สรุปโดยรวมนะครับซีซั่นนี้เนี่ยหลังจากผ่านไป 13 เกมอาร์เซนอลก็มีเกมรับที่ดีขึ้นนะครับเกมรุกเนี่ยอาจจะ drop ลงนิดนึงนะครับจากการย้ายเข้ามาของคายฮาแวร์ตที่ยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้นะครับแต่ถ้าเราดูถึงตอนนี้นะครับฮาแวร์ตเนี่ยยิงประตูติดต่อกัน 2 ลูกแล้วนะครับตัวรุกคนอื่นๆ ก็ยังอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับมาร์ตินโอเดกาดก็สามารถยิงประตูได้ ถ้าเกิดว่าฮาแวร์ตสามารถปรับตัวและเข้ากับทีมมากกว่านี้ทำให้เกมรุกอาร์เซนอลเนี่ยดูดีขึ้นกว่านี้นะครับโอ้โห มันยิ่งทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเรียกว่าจะดีทั้งรุกและรับเลยนะครับถึงตรงนั้นเนี่ยสำหรับส่วนตัวนะครับคิดว่ามีโอกาสสูงมากๆที่จะเป็นแชมป์นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเกมรับนะครับการได้ดีแคลนไรซ์เนี่ยแทบจะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยนะครับขออย่างเดียวขอไรซ์อย่าเจ็บนะครับและก็นอกจากดีแคลนไรซ์แล้วนะครับแผงเกมรับของอาร์เซนอลอีก 4 คนเนี่ยเรียกว่าเล่นดีกันหมดทุกคนเลยนะครับคู่เซนเตอร์ของเราในตอนนี้เป็นวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมากาเยสนะครับวิลเลียมซาลิบาเนี่ยแน่นอนว่าไม่มีการตั้งคำถามใดๆนะครับเป็นนักเตะที่ แทบจะพิสูจน์มาแล้วนะครับว่านี่คือของจริงตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วด้วยซ้ำนะครับเป็นนักเตะที่นิ่งมากๆ แล้วก็แทบจะเป็นอนาคตที่ดีของอาร์เซนอลอย่างแน่นอนนะครับส่วนกาเบรียล มากัลเญสเนี่ยต้องบอกตรงว่าซีซั่นที่แล้วส่วนตัวก็ไม่ได้ชอบหรือว่าปลื้มอะไรมากมายนะครับมีหลายจังหวะที่ผิดพลาดนะครับผิดพลาดง่ายๆ ไม่ค่อยนิ่งนะครับแล้วก็ดูลกๆลนๆยังไงไม่รู้ แต่ซีซั่นนี้นะครับตั้งแต่เขาติดทีมชาติบราซิลเนี่ยผมรู้สึกว่าเขานิ่งขึ้นมากนะครับมันก็เลยทำให้คู่เซนเตอร์ของเราตอนนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆจริงๆนะครับสองคนนี้ก็ห้ามเจ็บนะครับส่วนแบ็กซ้ายและขวาโอ้โหเรียกว่า top form เกือบทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนไวท์โทมิยาสุชินเชนโก้นะครับสามคนนี้สามารถหมุนเวียนกันลงได้ทั้งหมดนะครับยิ่งโทมิยาสุตอนนี้เนี่ยเร่งฟอร์มตัวเองกลับมาได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะลงด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยก็ทำได้ดีทั้งหมดนะครับได้ทุกบทบาทจริงๆ ก็ถือว่าเป็นตัวอเนกประสงค์ที่สามารถช่วยอาร์เซนอลได้เยอะมากๆแล้วกันนะครับสำหรับโทมิยาสุส่วนใน part ของเกมรุกก็ได้บอกไปแล้วนะครับขอให้ฮาแวร์ตเนี่ยปรับตัวแล้วก็เล่นเข้ากับเพื่อนได้นะครับโชว์ฟอร์มได้ดีเนี่ยอาร์เซนอลก็กลับมาครบเครื่องอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับจากที่ผมได้พูดไปทั้งหมดเนี่ยนั่นคืออาการบาดเจ็บนะครับก็ขออย่าให้มันเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลเยอะแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเจ็บไปก็ให้หายกลับมาเร็วๆนะครับแต่ตัวสำคัญอย่างพวกดีแคลนไรซ์กองหลังนะครับหรือว่าตำแหน่งอื่นๆเนี่ยที่เป็นตัวสำคัญของเราก็ขออย่าให้เจ็บแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยก็เอาโปรแกรมของอาร์เซนอลนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันหน่อยแล้วกันว่า หลังจากนี้นะครับในเดือนธันวาเนี่ยอาร์เซนอลมีโอกาสแค่ไหนที่จะรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้ได้นะครับเริ่มที่คืนวันเสาร์นี้เลยนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาร์เซนอลจะเล่นในบ้านเจอกับวูฟแฮมตันนะครับซึ่งผมก็preview ไปเรียบร้อยแล้วนะครับและก็มองว่าอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะชนะไปได้นะครับในเกมนี้ ส่วนในคืนวันพุธนะครับหลังจากที่เล่นไปแค่ 2 วันเนี่ยอาร์เซนอลก็จะลงเล่นพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยการบุกไปเยือนลูตันก็แน่นอนนะครับการไปเยือนทีมน้องใหม่เนี่ยมีแค่choice เดียวเท่านั้นนะครับนั่นคือชนะมาให้ได้นะครับซึ่งหลังจากที่เจอกับลูตันนะครับในวันที่ 9 เดือนธันวาเนี่ยก็จะเจอศึกหนักครั้งแรกนะครับด้วยการบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าซึ่งวิลล่าตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มโคตรดีจริงๆนะครับขึ้นมาอยู่ใน top 4 ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็ยังมองว่าด้วยขุมกำลังทั้งหมดนะครับอาร์เซนอลก็ยังดูดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นแบบปิดฟอร์มแบบแย่จริงๆนะครับมีโอกาสและทำได้เนี่ยผมก็ยังมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยสามารถชนะได้นะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็มาเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเกมสุดท้ายด้วยการบุกไปเยือน PSV Eindhoven เกมนี้เนี่ยไม่ว่าจะจบยังไงก็ไม่ซีเรียสนะครับถ้าชนะได้ก็ดีนะครับจะได้โบนัสด้วย แต่ว่าถ้าไม่ชนะเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ซีเรียสแล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับรายการพรีเมียร์ลีกเจอกับไบรตันนี่ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ไม่ง่ายของอาร์เซนอลนะครับไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้เกมไหนที่เขาอยากจะเล่นดีนะครับเจอทีมใหญ่เนี่ยอยากจะดีเขาก็ดีนะครับชนะได้ทุกทีม แต่ว่าถ้าอาร์เซนอลเนี่ยไม่ผิดฟอร์มแล้วก็คมๆหน่อยนะครับก็คิดว่าน่าจะชนะไปได้นะครับเพราะว่าการเล่นในบ้านเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็น่าจะได้เปรียบนะครับและหลังจากไบรตันนะครับนี่คือ super big match นะครับศึกหนักอีกครั้งหนึ่งการบุกไปเยือนแอนฟิลด์นะครับของลิเวอร์พูลเกมนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยขอเสมอแล้วกันนะครับไม่ชนะก็ขอไม่แพ้นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะทราบนะครับว่ามันยากอยู่แล้วที่จะบุกไปเอาชนะได้ แต่ก็ไม่ได้หมดความหวังนะครับอาจจะ ปีแรกที่สามารถทำได้ก็ได้นะครับ ถ้าชนะลิเวอร์พูลได้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีโอกาสแชมป์สูงมากๆนะครับในซีซั่นนี้ ซึ่งหลังจากลิเวอร์พูลก็จะเจอกับเวสต์แฮมนะครับเล่นในบ้านก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แล้วก็ปิดด้วยฟูลแลมนะครับในวันที่ 31 ธันวา ก็จากโปรแกรมในเดือนธันวานะครับที่ดูแล้วว่าเกมหนักที่สุดของเราคือการบุกไปเยือนแอนฟิลด์นะครับของลิเวอร์พูลถ้าเกิดว่าไม่แพ้เกมนั้นได้เนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยน่าจะเข้าทางอาร์เซนอลมากขึ้นนะครับส่วนแอสตันวิลล่ากับไบรตันเนี่ยก็ขอให้ไม่หลุดฟอร์มแล้วกันนะครับถ้าไม่หลุดฟอร์มเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเอาตัวรอดแล้วก็ชนะไปได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับก็ขอให้อาร์เซนอลเนี่ยจบลงด้วยการเป็นแชมป์แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรที่เพิ่มเติมมาอีกเนี่ยเดี๋ยววันหลังก็จะมาทำเป็นเจาะเกม Special ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ